ถูกกว่ารถใหม่ถึง 2 ล้านบาท ประหยัดรุ่นท็อป Option จะเต็มราคาโคตรคุ้ม ต้องคันนี้ครับ Toyota Vellfire
You cannot stop me, I'ma make it to the top spicy. Call it confident, not cocky. You cannot break me, this world's mine for the taking. Got an itch, man, I'm making. Oh, I'll keep my head down and grind and be patient. I'll take a stab at the top and the sailing. They can all try, but you cannot contain it. 'Cause I see the things that I want and I take on my goal. Push myself to the brink, no limit. Do what it takes to be free, committed. I'm a little obsessed with things, I'll admit it. But that's what it takes to get a freedom ticket. Got a killer instinct and it's just the beginning. Breaking down walls and the hurt start thinning. And the more you push, see the fast start trimming till you're the only one standing up straight, winning all.
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ ใครที่กำลังมองหารถยนต์มือ 2 คุณภาพดี ผมแนะนำมาที่ONE2AUTO ของเรานะครับ มีรถมากกว่า 250 คันให้คุณได้เลือก อย่างวันนี้นะครับ มีรถมาแนะนำครับ เป็นรถตู้สไตล์ VIP นะ แล้วก็service ที่ไหนก็ได้ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ คันนี้รุ่นท็อป Option จัดเต็มเลยนะ แล้วก็เป็นพลังงานทางเลือกครับ กับ Toyota Vellfire Hybrid รุ่นนี้นะครับ น่าใช้งานมาก แล้วก็ประหยัดกว่ารถใหม่ได้ถึง 2 ล้านบาทแบบนี้ ราคาคุ้มค่า เดี๋ยวเรามาดูสภาพกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มต้นกันที่ด้านหน้าเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถพลังงานทางเลือกประหยัดน้ำมันได้ประมาณ 15 กิโลเมตรต่อลิตรนะสภาพด้านหน้านะครับมีความสวยมีความใสนะครับแล้วก็เดิมทุกจุดเลย ในส่วนของ grille pod นะฮะที่เป็นสีโครเมียมแบบนี้ไม่มีรอยแตกหักไม่มีรอยชำรุดนะฮะแล้วก็คันนี้นะครับมีเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็ในส่วนของกล้องด้านหน้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของภาพนะครับคันนี้ก็จะมีกล้องรอบคันนะฮะมาให้ใช้งานด้วยนะในเรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับคือสภาพกันชนด้านหน้าไม่มีรอยแตกหักไม่มีรอยชำรุดนะสภาพสวยใหม่ครับประวัติสวยๆเลยนะครับเจ้าของลำดับเดียวในเล่มทะเบียนนะและมีการเข้าศูนย์ service เช็คทุกระยะนะครับนอกจากนั้นนะครับในส่วนของไฟหน้าของเขาเป็น 2 ชั้นแบบนี้นะฮะมีในส่วนของโปรเจคเตอร์เลนส์2ดวงนะครับแล้วก็ Daytime Running Light และไฟตัดหมอกมาให้ใช้งานด้วยครับ สภาพห้องเครื่องนะครับสวยสะอาดพร้อมใช้งานนะครับไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมนะครับเดิมทุกจุดน็อตไม่เคยขยับเลยนะสติกเกอร์อยู่ครบนะฮะไม่มีรอยฉีกขาดนะครับมายังไงมาแบบไหนก็คือแบบเดิมๆเลยนะครับคันนี้สภาพสวยจริง การันตีให้ว่าเป็นรถบ้านแท้100%และมีการเข้าศูนย์เช็ค service นะฮะทุกระยะเลยนะแล้วก็สวยๆแบบนี้นะครับเครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์มอเตอร์น้ำมันทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้านะซึ่งให้แรงม้ารวมกันนะครับอยู่ที่ 194 แรงม้าสำหรับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตรนะจับคู่กับการทำงานของเกียร์อัตโนมัติที่เป็น ECVT นะคันนี้นะครับประหยัดน้ำมันได้ถึง 15 กิโลเมตรต่อลิตรนะใช้งานง่ายครับการขับเคลื่อนของเขาเป็นการขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อด้วยเน้นการขับขี่ที่ปลอดภัยแล้วก็ค่อนข้างคุ้มค่าในการใช้งาน สามารถ service กับโตโยต้าศูนย์ไหนก็ได้ครับอะไหล่ก็หาง่ายด้วยครับล้อแม็กคันนี้นะครับ สภาพสวยเลยนะครับคันนี้เป็นสี two-tone แบบนี้เลยนะแล้วก็เป็นซิกซี่นะครับซึ่งเป็นลายเดิมจากโรงงานไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะฮะแล้วก็สภาพสวยใหม่นะครับยางเป็นยางปีใหม่เปลี่ยนมาให้ใหม่เป็นปี 2024 สามารถใช้งานได้ยาวๆนะสำหรับซุ้มล้อเองนะครับไม่มีรอยแตกหักไม่มีรอยชำรุดครับพร้อมใช้งานครับ สำหรับด้านข้างเองนะครับมือจับประตูของเขาทั้ง 4 บานนะครับเขาจะตกแต่งด้วยวัสดุที่เป็นโครเมียมนะครับนะมือจับประตูคู่หน้าครับเขามีระบบ Key Smart Entry สามารถที่จะล็อกรถโดยการแตะสัมผัสนะหรือว่าสอดมือเข้าไปปลดล็อกรถนะเวลาที่คุณมีกุญแจอยู่กับตัวนะครับแบบนี้เลยนะ ประตูคู่หลังนะครับเป็นประตูบานสไลด์ไฟฟ้านะครับที่ใช้งานง่ายมากๆนะฮะเหมาะกับการใช้งานแบบสไตล์ครอบครัวนะหรือว่าต้องการเอาไปใช้ในบริษัทเป็นรถแบบรับส่งผู้บริหารคันนี้ก็ตอบโจทย์และก็ราคาประหยัดด้วยครับ รถ Vellfire Hybrid คันนี้นะครับมีความแตกต่างพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายนะครับที่เป็นแบบเปลือยแบบนี้การตกแต่งโลโก้นะครับที่มีกรอบเป็นสีฟ้านะครับแสดงถึงพลังงานทางเลือกนะคันนี้นะครับนี่คือ Vellfire Executive Lounge นะสามารถนั่งได้สบายเพราะว่าเป็นสไตล์แบบผู้บริหารนะครับนะพลังงานทางเลือกไฮบริดแล้วก็การขับขี่แบบ E4 Wheel Drive นะฮะแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยรวมถึงกล้องมองหลังนะครับเปิดประตูด้านท้ายนะครับตรงนี้ก็สามารถเปิดได้ง่ายครับเป็นระบบไฟฟ้าอัตโนมัติแบบนี้นะครับใช้งานง่ายมากๆนะคันนี้นะครับก็เป็นรถยนต์ที่เป็นสไตล์ VIP ผู้บริหารหรือว่าจะเอาไว้ใช้งานในสไตล์แบบครอบครัวก็ได้นะครับเพราะว่าราคานี้คือตอบโจทย์ความถูกความประหยัดแล้วนะแล้วก็สภาพด้านท้ายเนี่ยน็อตฝากระโปรงเดิมไม่เคยมีการซ่อมสีมาก่อนตะเข็บด้านข้างรายละเอียดต่างๆนะครับการันตีให้เลยว่าด้านท้ายเนี่ยไม่เคยมีการชนหนักหรือว่าซ่อมสีมาก่อนครับเป็นรถบ้านแท้ 100% ฮะ รถสไตล์ผู้บริหารคันนี้นะครับภายในหรูหราน่าใช้งานมากๆเลยนะการออกแบบหรือว่าการดีไซน์ของเบาะนะครับเขาใช้เป็นสีเบจเวลานั่งก็รู้สึกโล่งโปร่งสบายแล้วก็ผ่อนคลายด้วยการตกแต่งลายไม้ต่างๆนะครับตรงนี้หรูหราครับแล้วก็วัสดุ soft touch นะฮะที่ไม่มีริ้วรอยนะครับอันนี้เหมือนใหม่เลยนะครับเบาะแถวหลังนะครับตรงเบาะที่นั่งตอน2เนี่ยเขาเป็นที่นั่งแบบ Executive เราสามารถปรับพนักพิงปรับรองน่องนั่งได้ตามความต้องการของผู้ใช้งานเลยนะครับนอกจากนั้นนะครับในส่วนของพนักพิงแล้วก็ที่รองก้นนะครับเขาจะเป็นแบบ pin spot ซึ่งระบายความร้อนได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็คันนี้นั่งสบายเบาะหนังนุ่มและแต่ว่าเบาะของเขานะครับอยู่ในสภาพที่ 100% เหมือนใหม่มากๆนะฮะ Option คันนี้นะครับถือว่าจัดเต็มมาเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัติหน้าจอทัชสกรีนนะครับที่มีกล้อง 360 องศาแคมราจุดเด่นนะครับก็คือในเรื่องของเครื่องเสียงครับคันนี้มีเครื่องเสียงฮะใช้ลำโพงของ JBL ทั้งคันเลยเป็นแบบ Surround Sound System นะฮะให้น้ำเสียงที่เพราะเวลาที่นั่งหรือว่าขับขี่ไปเนี่ยคือสบายๆเลยคันนี้ฟังเพลงเพราะแน่นอนนะครับแอร์ปรับอากาศนะครับคันนี้เป็นระบบอัตโนมัติแล้วก็มีแอร์เพดานตรงที่นั่งตอน2แล้วก็ที่นั่งตอน3เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวร้อนนะครับความที่ว่าแอร์ของเขาเนี่ยเป็นของ Toyota นะครับแอร์ของเขาจะมีระบบ Nano E นะครับซึ่งสามารถที่จะดักฝุ่นแล้วก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยนะดีต่อสุขภาพในการใช้งานเลยครับตัวหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่นะครับที่สามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธก็ได้หรือว่าฟังเพลงจาก CD MP3 ได้นะครับคันนี้นะครับไม่มีรอยนิ้วมือไม่มีรอยชำรุดจากการใช้งานหนักเลยนะครับเวลาที่คุณใส่เกียร์ถอยหลังคันนี้มีระบบกล้อง 360 องศาแคมรามาให้ใช้งานด้วยเวลาถอยจอดนะครับคันนี้ก็มั่นใจสบายใจแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะดูทุกมุมได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมไหนที่ถนัดนะครับนะไม่ว่าจะเป็นมุมหลังซ้ายมุมหลังขวาแบบนี้ก็ได้ครับพวงมาลัยของเขานะครับนี่ไม่มีริ้วรอยเลยฮะสภาพน่าใช้งานนะฮะแล้วก็มีการตกแต่งด้วยลายไม้สีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะครับคันนี้กระชับมือนะฮะแล้วก็มี multifunction มีในส่วนของ Cruise Control มาให้ใช้งานนะครับรวมถึง คันนี้เป็นปี 2015 นะครับ เป็นไฮบริดประหยัดน้ำมัน 15 กิโลเมตรต่อลิตร เลขไมล์เพียงแค่ 169,000 โลเท่านั้น แต่สภาพนี่คือแบบ โอ้โห เหมือนใหม่ป้ายแดงเลยครับ ที่นั่งตอน 2 นะครับเขาจะเป็นแบบที่นั่งแบบ Executive แล้วหรือว่าที่นั่งของสไตล์ผู้บริหารนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของเบาะเนี่ยจะมีความใหญ่นั่งสบายนะครับ แล้วก็มีหมอนมิกกี้เมาส์ตรงนี้นะครับเป็นหมอนรองศีรษะนะเวลาที่คุณนอนนะครับบนนี้ไม่ต้องกังวลนะฮะศีรษะก็คือจะไม่หลุดจากตัว seat แน่นอนนะครับ แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือสภาพคือไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะ นอกจากนั้นนะครับในส่วนของตัวฟังก์ชันตัวนี้นะครับของรุ่นนี้เขาจะมีความพิเศษคือสามารถที่จะปรับในส่วนของเบาะที่นั่งต่างๆนะแล้วก็มีการปรับเย็นหรือว่าปรับอุ่นที่เบาะได้ด้วยนะครับ โดยฟังก์ชันตัวนี้นะครับนะตรงนี้ปรับรองน่อง ตรงนี้ปรับพนักพิง แล้วก็สามารถตั้งค่าเป็น Memory Seat ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ปรับอุณหภูมิที่เบาะได้ด้วยครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีความพิเศษตรงที่ว่าตรงนี้จะมีที่วางแก้วกาแฟนะครับ ใครที่ชอบทานเครื่องดื่มวางตรงนี้ได้ แล้วก็เปิดตรงนี้มาเลยนะครับนะตรงนี้จะเป็นโต๊ะเอาไว้ทำงานนะครับสำหรับใครที่ ต้องทำงานหรือว่าเอาไว้วางอาหาร ตรงนี้ก็สะดวกสบายครับ เหมาะมากเลยนะครับสำหรับรถสไตล์ผู้บริหารคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น option ต่างๆนะรวมถึงทีวีเครื่องเสียง เครื่องเสียงนี้เป็นของ JBL ด้านบนนะครับแอร์ปรับอากาศสามารถปรับนะฮะแยกจากด้านหน้าได้ด้วย มีไฟ Ambient Light นะฮะรวมถึงแอร์ปรับอากาศที่มีระบบ Nano E แบบนี้นะครับเดินทางไกลเนี่ยทั้งสะดวกสบายปลอดภัยแล้วก็มั่นใจนะครับคันนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานกับราคาแบบนี้คุ้มค่ามากครับ รถหรูนะครับสไตล์ VIP ผู้บริหารแบบนี้นะครับคุ้มค่าแล้วก็ประหยัดน้ำมันต้องคันนี้แหละครับ นี่คือ Toyota Vellfire นะครับเป็นรุ่น Executive Lounge นะฮะรุ่นท็อป 2.5 Hybrid นะคันนี้บอกเลยว่าตอนป้ายแดงนะครับเคยขายอยู่ที่ 3,699,000 บาทนะครับโดยประมาณนะวันนี้ONE2AUTO ประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงครับถึง 2 ล้านบาทนะฮะเราขายเพียงแค่ 1,399,000 บาทเท่านั้น หากใครสนใจรถคันนี้นะครับต้องการใช้งานนะครับผมบอกได้เลยว่าสามารถติดต่อได้ที่ONE2AUTO เลยเราเปิดทุกวันทำการนะอย่างคันนี้สภาพสวยๆ การันตีให้ด้วยนะครับมี warranty ให้ถึง 3 ปีหรือ 30,000 กิโลคุ้มครอง 118 รายการและคุ้มครองทั่วประเทศด้วย ติดต่อนะครับอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเบอร์นี้ครับ 0616745885 หรือว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube เว็บไซต์ ตรงนี้ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะข้อมูลครบถ้วนแล้วก็มีรูปอยู่ในนั้นด้วยนะครับ สนใจรถคันไหนนะครับปรึกษาที่ONE2AUTO ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ผมการันตีให้เลยนะครับว่ารถของONE2AUTO ทุกคัน รถบ้านแท้100%ไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้แน่นอน และที่สำคัญไปกว่านั้นครับเรามี warranty ให้กับคุณลูกค้าของONE2AUTO ทุกท่านถึง 3 ปีหรือ 30,000 กิโลคุ้มครอง 128 รายการและคุ้มครองทั่วประเทศด้วย อยู่ที่ไหนก็ออกรถได้มั่นใจสบายใจที่ONE2AUTO เพราะONE2AUTO ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ
ONE2AUTO จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค